แล้วยังอยากจะเจอครอบครัวของคนสูญเสีย ยังมีติดต่อกันไหมครับ
ยังมี ยังมี
ชีวิตรอดมาคนเดียวอะ ที่ตายหลายคนเลย
ห้าคน
ห้าคนแล้วก็รอด
เหลือหกคน เหลือ
คนเดียว
เหลือคนเดียว
เหลือคุณแม่คนเดียว
ตั้งแต่ปี 18 ก็ไม่มีรัฐชุดไหนมาดูแล นอกจากท่านทวี พอ 56 ก็ได้ไปฮัจญ์ คิดดูออกมาเลยมากี่สิบปี พ.ศ. 1518 รัฐบาลไม่รู้มากี่ชุด ไม่มีใครดูแล พอมารัฐบาลของสมัยท่านทวี สอดส่อง ก็มาดูแล สะเมได้ไปทำฮัจญ์ ได้ไปอะไรอะ แต่ไปก็ไปยังไปไม่หมดอีก ยังเหลือหลายๆ คนอีก ที่ครอบครัวที่เสียชีวิตตายที่สะพานกอตอ อยากให้ทุกคนได้รับการได้เยียวยา ได้ไปฮัจญ์ก็ไม่เป็นไรแล้ว สะเมก็อัลฮัมดุลิลละห์แล้ว